บ้านต่ำสามล้านนะครับ ขายไม่ออกสต็อกเหลือเยอะนะครับ ธนาคารเนี่ยจะไม่ปล่อยละนะครับ บ้านต่ำสามล้านนะครับ หรือไม่ก็แบบปฏิเสธสินเชื่อเนี่ยไปครึ่งๆเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับข่าวนี้ผมก็ขายบ้านต่ำกว่าสามล้านเหมือนกันนะครับ เอาทีละประเด็นนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ได้ search หาข้อมูลมานะนะครับ อย่างแรกเลยนะนะครับ สต็อกค้างเหลือเยอะนะครับ เพราะว่ารอการระบายเนี่ยประมาณเจ็ดปีเลยถึงจะขายหมดบ้านต่ำสามล้านเหลือกันเยอะมากนะครับ อยากจะบอกว่าเท่าที่หาข้อมูลมานะครับ เป็นบางพื้นที่นะครับ เป็นบางจังหวัดและที่สำคัญนะนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์นะครับ ไม่ใช่บ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวเนี่ยมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับอ่าใครกำลังจะสร้างทาวน์โฮมนะครับทาวน์เฮาส์ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ส่วนนะครับที่ที่มันค้างสต็อกเหลือเยอะๆเนี่ยนะครับ มันเป็นบางพื้นที่นะครับ เช่น นนทบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานี จริงๆมันเจาะลึกไปตัวอำเภอด้วยนะนะครับ อ่า แต่ว่าผมไม่พูดแล้วกันนะครับ อ่า เนี่ยโซนพวกเนี้ยนะครับ จะเหลือเยอะ อ่า คือแบบ สร้างกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขายกันไม่ทัน อ่า นะครับ พอธนาคารไปเสสินเชื่อเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ อ่า ก็เลยเหลือเยอะขายกันยากนะครับ ไม่ใช่ทั้งประเทศ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ธนาคารเนี่ยจะไม่ปล่อยบ้านสามล้านจริงๆเหรอ หรือว่าแบบ ไม่อยากปล่อยและปฏิเสธเยอะเลยหรือว่ายังไงนะครับ อ่ะ อันเนี้ยก็อาจจะบอกว่าเรื่องจริงนะ เรื่องจริงแต่นะครับ แต่เป็นบางธนาคารนะครับ เท่าที่รู้มานะ ก็มีธนาคารธอสเลยครับ หนึ่งที่แบบว่า เข้มงวดมากขึ้น เช่น อาจจะไม่ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้ว อ่า อาจจะตัดให้เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า หรือเอาแต่ฐานเงินเดือน โอ ที ไม่รวมแล้ว อ่า อะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อปีที่แล้ว สองปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ธนาคารธอสเนี่ยครับ คือคนเงินเดือนแบบ หมื่นแปด หมื่นเก้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด เนี่ย กู้บ้านได้แบบ สองล้านกว่าเลยนะ สองล้านห้าเนี่ยกู้ได้เลยนะ ถ้าไม่มีภาระนะ ถ้าอายุแบบไม่เยอะนะ ไม่ถึงสามสิบนะ แล้วผ่อนเนี่ยประมาณหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ อ่า พอดอกเบี้ยมันขึ้น อ่า แล้วค่าผ่อนมันก็ถูก มันก็เหมือนกับว่าหลุดหลุดสามปีไปแล้วอะไรเงี้ย มันก็สูงขึ้นอะไรขึ้นนะครับ แล้วคนก็อาจจะส่งกันไม่ไหว <laughs> นะครับ คนก็ทิ้งบ้านกันนะครับ อ่า มันก็เลยแบบหนี้เสียมันก็เลยเยอะนะครับ เขาก็เลยเข้มงวดมากขึ้น แต่นะครับ แต่ธนาคารอื่นเนี่ยก็ยังปล่อยปกตินะนะครับ อ่า เช่นออมสิน เช่น ที ที บี เช่นอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่า ไทยพาณิชย์ กสิกรก็ยังปล่อยกันปกติ คือธนาคารพวกเนี้ยเขามีเกณฑ์ของเขาสูงอยู่แล้วนะครับ คือคนเงินเดือนเท่านี้เท่านี้ถึงจะกู้บ้านได้เท่านี้เท่านี้นะครับ ธนาคารธอสเนี่ยเหมือนกับว่าช่วยคนเงินเดือนน้อยอ่ะ ให้ให้มีบ้านได้อะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นดาบสองคมนะครับ ส่วนตัวนะครับ สรุปส่วนตัวนะครับ ข่าวออกกันแบบคึกโครมมาก ผมคิดว่ามันออกเกินจริงไปหน่อยนะครับ <laughs> ออกเกินจริงไป ผมก็ขายบ้านต่ำสามล้านนะ ถามว่ากระทบไหมนะครับ ก็คิดว่ากระทบนะนะครับ ล่าสุดนะครับ ก็เหมือนกับว่าธนาคารธอสเนี่ยตัดลูกค้าให้เหลือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า กู้ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ลูกค้าก็ต้องออกส่วนต่างอะไรเงี้ยนะครับ แต่เป็นบางเคสนะนะครับ บางเคสเขาก็ให้ เก้าสิบห้า แต่รู้สึกมาจะไม่ให้ร้อยแล้วนะครับ นอกจากมีสวัสดิการมีอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่า ก็ถามว่ากระทบไหมก็กระทบ แต่ว่าคิดว่าก็ได้นะ ส่วนความต้องการของบ้านต่ำสามล้านเนี่ย ผมว่ายังมีเยอะอยู่นะครับ ของผมเนี่ยลูกค้าก็มาดูมาจับจองกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่สองหลังเองนะครับ ก็เหลือทยอยยื่นกู้ไปนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูแบงค์ว่าเป็นยังไงนะครับนะครับ สอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะ มือใหม่เลยนะครับ นับศูนย์เลยนะครับ ไม่ว่าจะมีทุนหรือไม่มีทุนนะครับ ก็สามารถเริ่มเรียนได้นะ ใครอยากเป็นเจ้าของโครงการนะครับ เดี๋ยวติวให้นะครับ ติวเข้มให้และเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะครับ ติดปัญหาอะไรตรงไหนโทรมาคุยกันได้เลยนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้จนกว่าจะสำเร็จนะครับ โทรหากันไลน์หากันได้เลยนะครับ สอนตั้งแต่เบื้องต้นเลย ตั้งแต่เริ่มหาที่ดินตั้งแต่แรกเลยนะครับ หาที่ดินคุยกับเจ้าของที่ดินยื่นกู้ธนาคารนะครับ กู้สินเชื่อมาสร้างบ้านนะครับ สินเชื่อโครงการ สามสิบห้า เจ็ดสิบ อ่า ยังไง หาลูกค้ายังไง หาช่างผู้รับเหมายังไงนะครับ สอนตั้งแต่นับศูนย์เลยนะครับ จนขายได้เลย เริ่มหนึ่งหลังก็ได้นะครับ ทุนน้อยไม่มีทุนเริ่มได้นะครับ มีทุนหลักพันเริ่มได้ อ่า มีทุนเยอะหน่อยนะครับ ซื้อที่ดินปลูกได้นะครับ เริ่มตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่หนึ่งหลังสองหลังขึ้นไปได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจเรียนนะครับ ทักไลน์มาขอรายละเอียดก่อนได้นะครับ ไลน์นะครับ มีตัวแอดนำหน้านะ แอท ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับ อ่า แอท ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า หรือจะโทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับ ว่าเราเนี่ยเหมาะสมที่จะทำไหมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์หกสาม เก้าห้าเจ็ด สองหนึ่งหกหนึ่ง นะครับ